ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นางสาวละเอียดปานทอง นักวิชาการสถิติชำนาญการ พร้อมด้วยพนักงานสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมตักบาตรกับช้าง เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ณที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในกิจกรรมดังกล่าว จากนั้นเวลา เก้านาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยนายจิรศักดิ์อุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการสถิติและวางแผน ได้เข้าร่วมดำเนินการให้คะแนนและประมวลผล รวมถึงรายงานผลการแข่งขันด้วยระบบดิจิทัล ในฐานะคณะกรรมการประเมินผลการแข่งขันตำข้าวหอมมะลิลีลา ร่วมกับคณะกรรมการอำนวยการจัดกิจกรรมการแข่งขันตำข้าวหอมมะลิลีลา ในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้มอบรางวัลให้กับผู้ชนะการแข่งขันในครั้งนี้